ความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนจนไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในกระเป๋าเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงวิธีคิดทัศนคติ และการมองโลกนี่คือ 10 สิ่งที่คนรวยมักจะมองเห็นแต่คนจนอาจไม่ทันได้ตระหนักถึง 1. การลงทุนไม่ใช่แค่การออม คนรวยเข้าใจว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆในบัญชีออมทรัพย์นั้น มูลค่าจะลดลงตามเวลาเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่การลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ เพื่อให้เงินงอกเงยและสร้างรายได้แบบพาสซีฟ ในขณะที่คนจนอาจมองว่าการออมเป็นปลายทางสุดท้ายของการมีเงินเก็บและไม่ได้คิดถึงเรื่องการนำเงินไปต่อยอด 2. เวลาคือสิ่งมีค่าที่สุด และควรใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนรวยตระหนักดีว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่จำกัด และมีค่ามากกว่าเงินทอง พวกเขาให้ความสำคัญกับการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ การพัฒนาตนเองการสร้างเครือข่าย หรือการทำในสิ่งที่นำไปสู่เป้าหมายทางการเงินที่ใหญ่กว่าในขณะที่คนจนอาจมองว่าเวลาเป็นสิ่งที่ผ่านไปเรื่อยๆและมักจะใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มมากนัก 3. การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์คือสะพานสู่โอกาส คนรวยเข้าใจถึงพลังของเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น พวกเขาแสวงหาโอกาสในการเชื่อมโยงกับผู้คนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เพราะการมีเครือข่ายที่ดีสามารถนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจการลงทุน หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในขณะที่คนจนอาจจะมองว่าการเข้าสังคมเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย หรือไม่เห็นความสำคัญของการสร้างสัมพันธ์เชิงธุรกิจ 4. ความเสี่ยงที่คำนวณแล้วคือก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จ คนรวยไม่กลัวความเสี่ยง หากเป็นความเสี่ยงที่ผ่านการวิเคราะห์ และคำนวณมาอย่างรอบคอบแล้วพวกเขามองว่าความเสี่ยงคือโอกาสในการเติบโตและการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น หากปราศจากความเสี่ยงก็ยากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในขณะที่คนจนมักจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทุกรูปแบบและเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย Comfort Zone ทำให้พลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง 5. การศึกษาคือการลงทุนตลอดชีวิต คนรวยไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พวกเขามองว่าการศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องในห้องเรียนแต่เป็นการลงทุนในตัวเองตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเข้าร่วมสัมมนาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือติดตามข่าวสาร และแนวโน้มต่างๆ เพื่อให้ทันโลก และสามารถปรับตัวได้เสมอในขณะที่คนจนอาจจะมองว่าการศึกษาจบลงเมื่อเรียนจบ และไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนมากนัก 6. การสร้างรายได้หลากหลายทาง Multiple Income Streams คนรวยเข้าใจว่าการพึ่งพารายได้ทางเดียวมีความเสี่ยงสูง พวกเขาจึงมองหาและสร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นรายได้จากธุรกิจ การลงทุนค่าเช่าหรือลิขสิทธิ์ เพื่อกระจายความเสี่ยง และเพิ่มความมั่นคงทางการเงินในขณะที่คนจนส่วนใหญ่มักจะพึ่งพารายได้จากเงินเดือนเพียงอย่างเดียว 7. หนี้ที่ดีและหนี้ที่ไม่ดี คนรวยมองเห็นความแตกต่างระหว่างหนี้ที่ดี เช่นหนี้เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้หรือหนี้เพื่อขยายธุรกิจ กับหนี้ที่ไม่ดี เช่นหนี้บัตรเครดิตเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย พวกเขาใช้ประโยชน์จากหนี้ที่ดีเพื่อสร้างความมั่งคั่งในขณะที่คนจนมักจะติดกับดักของหนี้ที่ไม่ดี 8. การจ้างคนอื่นทำในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัด คนรวยรู้คุณค่าของเวลาและประสิทธิภาพ พวกเขาไม่ลังเลที่จะจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือมอบหมายงานที่ตนเองไม่ถนัดหรือไม่ใช่ความเชี่ยวชาญหลัก ให้ผู้อื่นทำเพื่อให้ตนเองมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สร้างมูลค่าได้สูงสุด ในขณะที่คนจนมักจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อประหยัดเงิน 9. การมองเห็นโอกาสในวิกฤต ในขณะที่คนส่วนใหญ่มักจะมองเห็นแต่ปัญหาและอุปสรรค ในยามวิกฤตคนรวยมักจะมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่พวกเขาใช้ช่วงเวลาดังกล่าว ในการศึกษาวิเคราะห์ และเตรียมพร้อมที่จะเข้าลงทุนหรือสร้างสิ่งใหม่ๆ ในจังหวะที่เหมาะสม 10. ความสำคัญของการให้และแบ่งปัน แม้ว่าอาจจะดูขัดแย้งแต่คนรวยหลายคนเข้าใจถึงพลังของการให้และแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเพื่อสังคม การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนรุ่นใหม่ พวกเขามองว่าการให้คือการสร้างคุณค่าและมักจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนในขณะที่คนจนอาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีพอที่จะให้ใครได้ มุมมองเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้หากคุณสนใจที่จะเปลี่ยนมุมมอง และสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองคุณคิดว่าข้อไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณตอนนี้ครับ
ฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวคุณและคนรอบข้างของคุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ